รถที่กลัวนะผมถามกลัวมากคนขับคนบอกว่าตอนนี้เขากลัวมาก
อืม นี่ตรงนี้ต้องยกให้หนึ่งสองมือใหม่ที่มาเนี่ย
ด้านหน้าไม่มีรถสวนกลับนะครับด้านหน้าว่างอยู่นะครับ
นะหนึ่งสองนี่มือใหม่สุดแล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ต่อเนื่องเลยนะครับช่วงนี้ลงต่อเนื่องเลยนะครับ
ศูนย์หนึ่งนั่นก็สูง
ข้างในว่างนะครับว่างยาวเลย
รถตู้ยังอยู่ท้ายสองสองนะคะ
รถตู้เขาพยายามจะแซงตลอดนะครับสองสองระวัง
อยู่ท้ายสองสองนะครับ
ค่ะ
ไปโฉบดูทางขวานะครับเสียวนะครับ เดี๋ยวหัวใจวาย
ตรงจุดโค้งนี้จุดจุดหกหกแล้วนะครับด้านซ้ายอย่าวิ่งนะครับด้านซ้ายเป็นเกิดหิมะนะครับอย่าวิ่งนะครับ
เดี๋ยวบีบแล้วโค้ง
นะครับจุดนั้นลื่นนะครับ ศูนย์สี่ครับศูนย์ห้าฉะนั้นเข้าโค้งอย่าชิดซ้ายนะครับเกิดหิมะลื่นนะครับ
ด้านล่างยังมีก่อสร้างอยู่นะมันยัง ว่างอยู่นะครับทั้งขบวนด้านหลังยังสามารถชิดซ้ายได้อยู่ ยังชิดซ้ายได้อยู่นะครับ ว่างว่าง
ยังว่างยังไม่มีแซงนะครับหนึ่งหนึ่งจากศูนย์เก้าไม่มีแซงเลยนะครับ อ่ามีหินก้อนหนึ่งหัวโค้งนะหินก้อนหนึ่งนะอยู่ประมาณล้อซ้ายนะ
คอมมาคอมตามหนึ่งหนึ่งมา
ความเร็วครับต้นขบวนชะลอความเร็วนะครับ ผิวจราจรเสียนะครับผิวถนนเสียนะครับ ถนนเสียนะครับการจราจรผิวถนนเสียนะครับ ความเร็วนะครับ
ชะลอครับผิวเสียครับชะลอครับ
ครับชะลอถนนเสีย แต่ไม่มีสวนนะไม่มีสวน ครับ โมบายหนึ่งหนึ่ง พัดลมระบายความร้อนดังวื้อวื้อเลย
ไม่เป็นไรพี่จะขอตอนหัวโค้งนี่ให้
หล่นนะครับหินหล่นด้านซ้ายระวังนะครับหินหล่นด้านระวังนะครับ หิมะผสมดินดำๆเนี่ยนะครับระวังด้วยนะครับลื่นนะครับอย่าเดินคันเร่งแรงนะครับ
หลุมบ่อตลอดนะครับจากศูนย์เก้านี่หลุมบ่อตลอดนะครับ ตรงซุ้มก็ยังเป็นหลุมใหญ่อยู่นะครับเป็นหลุมนะครับ